สวัสดีค่ะ ตู้ฟักไข่ตราเพชรใช้งานง่ายออกดีแน่นอนนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาชม ตู้ฟักรุ่นเล็กของ ทางร้านนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องรุ่นเล็ก ZL 7801A นะคะ ตัวนี้ทำความร้อนและความชื้นอัตโนมัติ มีถาดเกิด 1 ชั้นนะคะ ตัวนี้ฟักไข่ได้ 84 ฟองนะคะ หลุมเนี่ยจะฟักได้ทั้งไข่เป็ดและไข่ไก่ จำนวน 84 ฟอง ตัวนี้ชั้นกับอัตโนมัติเนี่ยเขาจะมี 1 ชั้นนะคะ แต่ว่า อัพถาดอีก 1 ชั้นนะคะ ตัวนี้จะได้ 84 ฟอง เป็นมอเตอร์ก้อนใหญ่ค่ะ พัดลมอย่างดีนะคะ ลิมิตตัวใหญ่ ด้านหน้าเป็นกระจกมองเห็นภายในชัดเจน ตัวนี้เป็นไฟแสงสว่างนะคะ ถ้าไม่ใช้เราปิดได้ อุปกรณ์ต่างๆมีเปลี่ยนนะคะ การรับประกันอะไรต่างๆเนี่ย1 ปีเต็มค่ะ ยกเว้นตัวพ่นหมอก ตัวพ่นหมอกเนี่ยราคาก็ไม่แพงนะคะ สามารถหาซื้อได้ตาม Lazada แต่ทางร้านก็มีจำหน่ายให้นะคะ จะส่งฟรีมีเก็บปลายทางทุกรุ่นนะคะ ตัวนี้ 84 ฟอง ราคา อยู่ 5,600 บาท ท่านใดที่สนใจนะคะ ขนาดเล็กๆนะคะ สามารถสั่งซื้อสั่งผลิตได้ค่ะ ติดต่อที่เบอร์โทร 0824284428 นะคะ ติดต่อ เข้าทาง Facebook ก็ได้นะคะ ตู้ฟักไข่ตราเพชร หรือจะแอดไลน์ก็ได้ แอดเบอร์โทรไลน์ก็ได้นะคะ เบอร์นี้เลย ค่าต่างๆเนี่ย ช่างเพชรจะเป็นคนเซตค่าเซตระบบให้พร้อมใช้งานนะคะ ใช้งานง่ายออกดีแน่นอนค่ะ